ไม่ไก่ที่ อินเสิร์ต อินเสิร์ต สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อผมจ่าธรนะครับ พาม่วนพากินครับมื้อนี้นะครับ จ่าธรพาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังด้านหลังเขากำลังหาอาหารแลงครับมื้อนี้ครับ ข้างหลังครับ ในสาครับ กำลังมาเยี่ยมตาข่ายดักปลาครับ เดี๋ยวไปลุ้นครับว่าจะได้หลายปานใดครับ ไปครับ นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 17 นาฬิกาครับ 5 โมงแลงครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ไปลงเวลามาหาอาหารกินแลงครับ คือเก่านะครับ ฝายน้ำ ฝายน้ำข้างกองหน่วยเดียวครับ เป็นพื้นที่หากินครับ พื้นที่หากิน ตอนนี้ฝนก็ตกครับ ตกเบิดมื้อเบิดเว็นนะครับ ตกจนฮอดค่ำเลยครับ ตอนนี้กำลังหาทีม จัดทีมลงไปประดาน้ำครับ หาเมนูกินแลงครับ เดี๋ยวคอยลุ้นกันต่อไปครับ มารอลุ้นนะครับ ตอนนี้กองเชียร์มาก กองเชียร์บักหลายเลยครับ มารอลุ้นนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะสุดข่ายแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่นู้นนะครับ ฝั่งทางพุ้นครับ จนมาสุดอีกฝั่งหนึ่งครับ มารอลุ้นครับ
มีไฟเลย ฝั่งนี้นี่ เอาบ่กัน
เห็นทีมงานเขาว่า โอ้ เยอะแยะเลยครับ เต็มข่ายเลย เดี๋ยวคอยมาลุ้นนะครับ
ทอดไม้ใกล้ พ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้กำลังสิเอาปลาขึ้นนะครับ หลังจากเลิกงานนะครับ เฮามาเอาปลามองครับ มาเอาปลามองนะครับ คนเดียวกะละมังมาใส่ จักสิหลายบ่หลายนะ จักสิแม่นสิแหนหรือสิปลานะครับ เบิ่งนะครับเด้อ มาแล้ว มา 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 มา
โอ้ย นี่ครับ
การหาอยู่หากิน
หาอยู่หากินครับ เดี๋ยวนะ ยก ยก ยกก่อน ยกก่อน ครับ ดูครับ ดูครับ
โอ้ ปลาตอง
นี่ครับ ปลามี ปลาเก็ดก็มี ปลาตองครับ EP ต่อไปนะครับ
ไว้ครับ
สิให้ได้เบิ่งกับเมนูนะครับเด้อ ใส่ละ กล้องอยู่ใส่ละ โอ้ย จักสิว่ากล้องตาไหนนะครับ จับผู้นี้ครับ อย่าไปจับผู้นั้น ผู้นั้นบ่ดังครับ อยู่ผู้นี้นี่สิดัง
สวยงามครับ
เฮ้ย จับ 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 ดมเลยพี่
เอาครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จ่าธรขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ นะครับ ติดตามได้ทางช่องจ่าธรพาม่วนมากินครับ ใน EP หน้าครับ สำหรับคลิปนี้เอาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ